ทุเรียนก็คือเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ผู้คนก็มาซื้อกันไปขายนะคะ ส่วนมากก็จะมาซื้อกันไปขายนะคะ เนาะป้อมก็จะพยายามเอาเบอร์ร้านไว้ให้นะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ดูช่องเรานะคะป้อมก็พอดีมีคนมาถามนะคะว่า ราคาทุเรียนปีนี้เป็นยังไงบ้างป้อมก็เลยพามาดูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะ และตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ร้านเจ๊ฟิล์มนะคะ ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ เดี๋ยวไปดูราคากันเลยนะคะ ว่าทุเรียนหมอนทองวันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ไปดูกันค่ะ วันนี้ส่ง ยกแบบนี้นะคะ หมอนร้อยยี่สิบบาทนะคะ ที่ร้านเจ๊ฟิล์มนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปเดินดู อยู่ด้านนี้ อันนี้ร้อยยี่นะคะ แล้วก็มาทางนี้ค่ะ เนาะร้อยสิบห้าหนูถ่ายอยู่ใช่ไหมคะร้อยสิบห้าเบอร์สวยร้อยสี่สิบ อันนี้หมอนทองร้อยสี่สิบค่ะ ที่ร้านเจ๊ฟิล์มนะคะ เจ๊ฟิล์มตลาดสี่มุมเมือง แล้วก็ฝั่งทางโน้น อันนี้ก็เบอร์โทรนะคะ ที่ร้านเจ๊ฟิล์มตอนนี้ตลาดโซนทางนู้นจะไม่มีนะคะ จะเข้ามาอยู่ในโกดังที่นี่หมดเลย เมื่อก่อนตรงนั้นจะเป็นตลาดเก่านะคะ ตลาดทุเรียนปีก่อนที่ป้อมไปถ่ายนะคะ ตอนนี้มา ซื้อขายดีมากๆ แล้วก็ ลูกค้า คนก็มาซื้อกันไปขายอะนะคะ ร้านเจ๊ฟิล์มนะคะ อันนี้คือเบอร์ เจ๊ฟิล์ม ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คนก็มารับกันไปเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ ร้อยสิบ อันนี้ระยองหรือจันทร์คะ
จันค่ะ
จันทร์
ห้าโล
ห้าโลครึ่ง
ห้าโล
ห้าโล
นี่คือสองขีดเอง
ร้อยสามสิบก้านยาว
สองขีดเอง
สิบโลเป็นสองสิบนะกิโลใหญ่
แล้วพวกนี้เท่าไหร่คะ
พวกนี้เหรอ อันนี้ราคาแปดสิบห้าบาทกระดุม
กระดุมแปดสิบห้า
จ้ะ
อืม
เท่าไหร่นะห้าโล กดไปเลย
กระดุมแปดสิบห้าก้านยาวร้อยสามสิบแต่ว่าค่อนจะสุกไปหน่อยแล้ว
ค่ะ ป้อมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ก็พยายามจะเก็บเบอร์ร้านต่างๆไว้ให้นะคะ เผื่อมีคนสนใจจะติดต่อมาซื้อไปขายกันน่ะนะคะ
อ๋อได้ได้
ร้อยสิบร้อยสิบห้า กระดุมอันนี้ใช่ อันนี้หมอนใช่ไหมคะ
นี่หมอน
ที่นี่เขาปิดถึงกี่โมงคะเจ๊ ปิดปิดกี่โมงคะ
เป็นห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงเย็นนะคะ
ห้าโมงครึ่ง
ทุกร้านไหมคะ
ไม่แน่บางร้านก็ไม่ปิดแต่ที่ไม่ปิดห้าโมงครึ่ง
อ๋อ อ๋อค่ะแล้วแต่บางร้านแต่ที่เขาบอกว่าตลาดเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงล่ะคะ
แค่นั้นนะบางร้านก็อยู่ไง
อ๋อบางร้านก็อยู่เลยแต่บางร้านก็อืมเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ร้านก็ปิด ว่าไม่มีคนเราปิด
ค่ะ ช่วงนี้ราคากำลังขึ้นใช่ไหมคะ
ตัวนี้ของขาด
ของขาดใช่หลายร้านก็บอกของขาดเนาะ
ตัวนี้ของขาดราคาขยับ
อืม ราคาขยับมันสุกสุกไม่ทันปะคะ
ขาดรุ่น สูงไม่ทัน
เออใช่ออกมาอย่างรวดเร็วเนาะอืม
ทุเรียนตอนนี้ขาดมันจะขาดรุ่น
ค่ะ ร้านน้องปักนี่เบอร์นี้เลยเจ๊เจ้าของร้านใจดี
มีสองแผงเลยบอกร้านน้ำปักมีแผงนึงอีกแผง
สองแผง
จะซื้อส้มตำไหม
อ๋อฝั่งกันนู้นก็ใช่
โอ้ซ้ายก็น่ะสีเขียวนั่นน่ะต้นตัวนั้นซ้าย
อ๋อนี่อ๋อ
อ๋อล็อกทุเรียนสิ
ซ้ายที่เขียว
นี่ไงทุเรียนปลายแบบนี้ไงไป
ทุเรียน